สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่านวันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งข่าวสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับประเทศไทยนะคะ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปดร้อยยี่สิบเก้า รายค่ะ เป็นการติดเชื้อภายในประเทศ หมายถึงตรวจพบจากคนในประเทศเรานะคะ แปดร้อยยี่สิบสอง ราย เป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เจ็ด รายนะคะ ก็จะแยกเป็นคัดกรองได้จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการนี้ เก้าสิบเอ็ด ราย เป็นการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด รายค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศอยู่ในสถานกักกัน เจ็ด รายค่ะ ยอดผู้ที่หายป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ราย เป็นหายเพิ่มเติม หนึ่งร้อยสิบ รายค่ะ เป็นผู้ที่กำลังรักษาอยู่ เจ็ดพันเก้าสิบ รายค่ะ ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมตอนนี้ก็เป็น หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง รายค่ะ วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ รวมแล้วผู้เสียชีวิตก็ยังคงเดิม เจ็ดสิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะคะ สำหรับจำนวนผู้ป่วยยืนยันจำแนกตามพื้นที่การรักษา ก็อยู่ในกรุงเทพมหานครและนนทบุรีนี้ สามพันสี่ร้อยแปดสิบหก ราย อยู่ในภาคเหนือ สามร้อยสามสิบหก ราย อยู่ในภาคกลาง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ราย อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย อยู่ในภาคใต้ แปดร้อยสิบเอ็ด รายค่ะ สำหรับประเทศไทยก็จัดอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบหก ของโลกนะคะ เถิบขึ้นมาอีกแล้วนะคะ สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของทั่วโลกนะคะ ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อยืนยันจาก สองร้อยสิบเจ็ด ประเทศ สอง เขตบริหารพิเศษ สอง เรือสำราญ มีผู้ติดเชื้อจำนวน หนึ่งร้อยสามล้าน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ราย เป็นยอดที่เพิ่มขึ้น ห้าแสนหนึ่งพันเก้าสิบเก้า รายค่ะ เป็นผู้ที่รักษาหายแล้ว เจ็ดสิบสี่ล้าน เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย มียอดผู้เสียชีวิตสะสม สองล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้า รายค่ะ คิดเป็นร้อยละ สองจุดสอง นะคะ สำหรับผู้ติดเชื้อยืนยันสูงสุด ห้า อันดับแรกก็ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกา อินเดีย บราซิล รัสเซีย และอังกฤษตามลำดับนะคะ สำหรับสหรัฐอเมริกาก็มียอดผู้ป่วยยืนยัน ยี่สิบหกล้านหกแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ราย ส่วนอินเดียก็ สิบล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าสิบเอ็ด ราย บราซิล เก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย รัสเซีย สามล้านแปดแสนสามหมื่น สองพันแปดสิบ ราย อังกฤษเป็นอันดับที่ห้านะคะ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันแปดสิบแปด ราย ก็มีแต่ยอดที่เพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดก็ร้อยสามล้านเศษๆเข้าไปแล้วนะคะ ยังไงเราก็ต้อง ร่วมด้วยช่วยกันเฝ้าระวัง อย่าให้ประเทศไทยเกิดการระบาดไปมากกว่านี้ ขอให้เราหยุดเชื้อได้นะคะ โดยเฉพาะพี่น้องอสมที่เป็นหูเป็นตาสอดส่องในชุมชน ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ช่วยกันดูแลในพื้นที่ของเรา ถ้าพื้นที่ของเราปลอดภัย พื้นที่อื่นปลอดภัย ทั่วประเทศเราก็จะปลอดภัยค่ะ ป้าปอขอเป็นกำลังใจให้อสมทุกท่าน แล้วก็ประชาชนคนไทยทุกคน รวมทั้งตัวเองด้วยนะคะ ขอให้พวกเรารอดปลอดภัยและผ่านวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็ว